มวยไทย7สีวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคม 2559 เวลาประมาณ 13:15 น.คู่ที่ 1 มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์เหนือเพชรกีล่าสปอร์ตมวยจังหวะเตะต่อยรูปร่างเตี้ยสั้นถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องหมัดออกได้รุนแรงเตะขาเจาะยางได้ดีอาวุธมวยหนักแรงทุกลูกต้นต้นมีโอกาสได้ นับได้น็อกเข่าในพอได้ปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงคล่องแคล่วว่องไวเหลี่ยมเชิงมวยดีอาวุธมวยมีน้อยกว่าและการยืนระยะมองว่าเป็นรองเสียดสีกันไปปลายปลายอาจมีแผ่วได้จะแพ้เดอะกลั๊ฟ เดอะกลั๊ฟพัทยามวยจังหวะเตะต่อยถนัดขวาฝีมือดีครบเครื่องต่อยขวาเตะขวาได้รวดเร็วและแม่นยำคล่องแคล่วว่องไวเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีสู้แข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธมวยหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงมวยดี ปลายปลายดูดีกว่า คู่ที่ 2 มวยรอบปูนเสือพิกัดน้ำหนัก 115 ปอนด์สายฝน รัตนภาณุมวยจังหวะเตะต่อยฝีมือดีครบเครื่องถนัดซ้ายเตะซ้ายได้หนักหน่วงรุนแรงเข่าในเหนียวแน่นปล้ำรัดมัดตีเก่งวงในมีเหลี่ยมพลิกตีแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงคล่องแคล่วว่องไวอาวุธมวยหลากหลายเหลี่ยมเชิงมวยดีกว่าแต่การยืนระยะเสียดสีกันไปมองว่าเป็นรอง จะแพ้มังกรทองศักดิ์บุรีรัมย์มวยจังหวะเตะต่อยฝีมือพอได้ครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นมีขวางหน้าดันแทงดันเสียบแข็งแกร่งแข็งแรงปอดใหญ่ปลายแรงกระดูกการผ่านมวยดีอาวุธมวยมีน้อยกว่าต้นต้น น่าจะโดนจังหวะสองก่อนปลายปลายบทเบียดไปแล้วมองว่าดูดีกว่าได้เปรียบรูปร่างด้วย